สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้จะพามาชมไม้ด่างที่ไม่ต้องลุ้นเนาะครับผม ก็คือ ไม้ด่างที่มีทั่วไปตามบ้านเฮา ก็คือต้นถุงเงินถุงทองนี่แหละครับผม นี่ครับ สำหรับวันนี้พามาชมเบิ่งกับบ่แม่นของแปลกอย่างหรอกครับผมแต่ว่า จะมาบอกว่าตอนนี้ถุงเงินถุงทองนั่น ชาวบ้านเพิ่น ให้ความสนใจครับผมก็คือ จะเป็นการขายดีเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษสำหรับวันก่อนนั่นจะมีคนมาสวนผมมาเหมา เอาไปสิบกว่ากระถางครับผมผมก็เหลือน้อยๆหนึ่งบัดนี้ครับผม ก็เลยอยาก มาแชร์มาบอกพี่น้องเนาะผู้ใดปลูกถุงเงินถุงทองไว้ตอนนี้ ราคา เริ่มขยับขึ้น เริ่มสูงแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่า ความต้องการของคนนั่นเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ทุกมื้อนี่ผมเหลือแต่ต้นน้อยๆแล้วครับผมสำหรับสองสามต้นก็ เอาไว้ตั้งแม่เนาะพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งต้นน้อยๆเพิ่นครับผม ต้นน้อยๆก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นแล้วก็ บ่ต้องไปรุ่นด่างรุ่นอย่างยากเนาะพี่น้องนี่ครับ มันจะมีความด่างสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วครับผม ซึ่งเบิ่งไปเบิ่งมาก็มีเสน่ห์ของเพิ่นเด้เนาะพี่น้อง นี่ครับ บางต้นก็เป็นตัวผู้บางต้นก็เป็นตัวเมียครับผม ต้นที่มีธงหลายๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเมียเนาะพี่น้อง นี่ครับถ้าเป็นลักษณะซี่ก็จะเป็นต้นตัวผู้ครับผม นี่ครับ เวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นก็ จะเปลี่ยนแปลงไปเนาะพี่น้อง นี่ครับ สำหรับ ความนิยมของคนนั่นก็บางที่ก็นิยมแบบบ่มีถุงแบบนี้แหละครับผมนี่ครับ ต้นตัวผู้ครับผม นี่ครับลักษณะซี่ครับผม มันจะคล้ายๆต้นบอนกระดาษด่างซึ่งมีด่างสามสีอย่างซี่ก็ เป็นความนิยมของลูกค้าเนาะครับผมตัวนี้ก็มี ถ้าโพสต์ลงก็จะได้ขายเรื่อยๆครับพี่น้องอันนี้เพิ่นมีกลุ่มเด้อครับ กลุ่มเป็นกลุ่มถุงเงินถุงทองเนาะกลุ่มเฟซไหมครับพี่น้องผู้ใดมีก็ ลองไปโพสต์ไปขายลองเบิ่งครับผม แต่ว่ากะ อาจจะยังราคากับบ่แพงปานใดครับผมยังมีหลักร้อยอยู่ครับผมนี่ครับ เป็นไม้ที่กระแสบ่แรงมากนักแต่ว่ากะ ปลูกเพื่อเป็นความสิริมงคลและความสวยงามนะครับผมเป็นเสน่ห์ของไม้ด่างได้ครับผม นี่ครับ มาเบิ่งต้นแม่เพิ่นกะรู้สึกว่าจะมีความสวยงามได้ครับเพิ่นใหญ่ครับผมเบิ่งดีๆแล้วกะ มองข้ามบ่ได้ซะทีเดียวครับผมเพราะว่า ตรงมือนี่บางคนบางท่านเพิ่นซื้อหลักพันก็มีผมก็เลยอยากมานำเสนอเบิ่งครับผมพี่น้อง โดยการขยายพันธุ์กับบ่ยุ่งยากปานใดพี่น้องนำเอาไหลเพิ่นนั่นมาชำไว้ก็ติดครับผม อันนี้ผมชำทิ้งๆไว้ก็ได้หลายต้นอยู่ครับเมื่อกี้นี่ไปแค่เอาครับผมนี่ครับ ได้เพิ่มมาหลายต้นอยู่ ก็เลยอยากมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับผมเพื่อ ผู้ใดสนใจเกี่ยวกับไม้ที่ไม่ราคาไม่แพงมากนักเนาะพี่น้องราคาที่หลักร้อยแล้วเราสามารถจับต้องมาเป็นการค้าการขายได้สำหรับคนทุนน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่า ถุงเงินถุงทองนี่เพิ่นก็มี คนนิยมเล่นกันอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับสีที่สวยงามเป็นสีออกเทาๆของเสียผมจะมักครับผมเพราะว่ามันจะมีมิติไหมครับผม นี่ครับ แล้วก็มี ตัดสีขาวน้ำพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับผม ถ้าเบิ่งดีๆอ่ะ จะมีความสวยงามของเพิ่นครับผมนี่ครับลักษณะถุงเพิ่นครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียเนาะครับผมตัวเมียก็จะมีถุงอันนี้ สำหรับ ตัวผู้กับตัวเมียนี่ก็ ราคาก็ แล้วแต่ความนิยมความชอบเนาะพี่น้อง มันจะเป็นช่วงๆครับผมบางที่ก็เพิ่นก็มักแบบนี้ครับผมเพราะว่าที่ผมนำเสนอคลิปก่อนหน้านี้แหละครับผมก็คือหูมิงกี้เมาส์เนาะพี่น้องนี่ครับผม หูเพิ่นคือมิงกี้เมาส์สิบางคนก็ถามผมมาว่าเป็นหยังคือบ่มีถุงแบบนี้เพิ่นว่า แต่ว่ามันก็ แยกแยะออกไปตาม ต้นเพิ่นเนาะพี่น้องแยกแยะออกไปตามพันธุ์เพิ่นคือต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียครับผมพี่น้องจะมาให้เบิ่งอีกใบนึงครับผมนี่ครับ ซึ่งใบเพิ่นน่ะค่อนข้างที่จะ ช้ำๆเสียง่ายอยู่ได้พี่น้องนี่ครับผมถ้าเฮาโดนน้ำโดนอย่างไรก็ ระวังนี่เด้อพี่น้องนี่ครับผมบางทีก็เสียงที่ละครับใบเพิ่นครับผมตอนนี้ผมบ่ได้ทำการตัดออกเพื่ออยากเป็นการศึกษาไปนำไหมครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับด่างสามสีมีครับผมพี่น้อง ต้นอ่อนนั่นจะเป็นสีทองได้อพี่น้องออกเหลืองงามอยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นนึงที่เป็นต้นแม่เพิ่นครับผม นี่อันนี้คือต้นแม่อีกต้นนึงซึ่งผมปลูกลงดินไว้เนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นที่มาของต้นถุงเงินและถุงทองเนาะพี่น้องนี่คือถุงทองก็จะเป็นออกเหลืองๆไหมพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม นี่ครับผม ถ้าเป็นลายสวยๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงขึ้นครับผมพี่น้องทุกมือนี่ ซึ่งแต่ก่อนนั่นชาวบ้านนั่นก็ บ่ค่อยได้ให้ความสนใจปานใดแต่ทุกมือนี่ไปขอกันบ่ได้แล้วพี่น้องมีแต่การซื้อขายกันเกิดขึ้นแล้วครับผม แต่ก่อนผมก็มีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วครับผมตั้งแต่เพิ่นบ่ดังแล้วครับผม เต๋ครับผมแต่ก่อนนี่ขอกันก็ได้ครับผมตามหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ทุกมื้อนี้ ขนาดเราจะไปขอซื้อก็ยังอยากห่วงอยู่เลยครับผมพี่น้อง เพราะว่ามันมีมิติเนาะครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับผม จะมีเฉดหลายสี นี่เดี๋ยวผมจะชี้จุดให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับเพิ่นจะมีเพิ่นจะมีสามเฉดสีเนาะพี่น้องนี่ครับผมหนึ่งมิติครับผมนี่ครับ อันนี้จะเข้มเหมือนบ่ครับผมแล้วก็จะเป็นไล่โทนสีขึ้นไปเห็นบ่ครับผม เห็นบ่ครับ จะเป็นสี ออก เขียวอ่อนๆออกเทาๆก็มีครับผมนี่ครับเด้อครับผมสามสี่สีพอได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับอีกสีหนึ่งนี่ครับผมเห็นป่ะครับผม อันนี้คือเสน่ห์ของเพิ่นครับผมเสน่ห์ของไม้ด่างเนาะพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับผมมองข้ามบ่ได้ครับผมไม้ราคาที่บ่แพงมากนักแต่ว่าสวยงามครับผมนี่ครับ มีสามสี่เศษสีอย่างสี่ก็คือ เป็นความนิยมของนักสะสมครับผมนี่ครับต้นถุงเงินถุงทองนี่ก็มีคนนิยม เลยก็มีคนสะสมไว้ ปลูกประดับสวยงามหน้าบ้านเนาะพี่น้องครับผมนี่ครับ ซึ่งเพิ่นมีสีสันหลากหลายสีไหมครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกต้นนึงครับผม นี่ครับเวลาเพิ่นแก่ตัวออกมาแล้วเพิ่นจะออกสีขาวเด้อพี่น้องอันนี้ผมปลูกลงดินโดย บ่ได้แบบดูแลปานใดก็เลยใบอยากช้ำให้พี่น้องบางทีเพิ่นช้ำน้ำช้ำหยังกะ บ่เป็นหยังเนาะครับผมรอพัดใบใหม่มาครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับผมสีเพิ่นจะมีเฉดสีที่เป็นออกทองๆไหมครับผมพี่น้อง เพิ่นเป็นไม้หาได้ทั่วไปเพิ่นก็เลยบ่แพงพี่น้องแต่ถ้าแบบ คิดว่า เมื่อข้างหน้านั้นอาจจะแพงก็ได้เด้พี่น้องเนาะ เราจะต้องทำการขยายพันธุ์ไว้ครับผม นี่ครับอันนี้ปลูกลงดินไว้เลยพี่น้องก็คือ ปลูกไว้ประดับไว้แล้วก็เป็นต้นแม่พันธุ์ไหมพี่น้องมาแล้วก็ค่อยเอาไหลเพิ่นไปเพาะเนาะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิธีการขยายพันธุ์โดยที่การผ่าตาไม่ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าตาคล้ายๆบอนสีพี่น้อง ซึ่งวิธีนี้ได้ผลก็เลยอยากมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเบิ่งนำกันครับผมเดี๋ยวไปชมเลยครับ นี่จะมาให้ชม ที่ผมผ่าตาไว้คล้ายๆบอนสีไหมพี่น้อง มาให้ชมเบิ่งเด้อครับรากมันกำลังเดินดีเลยครับผมเห็นบ่ครับผม เนี่ยจะเห็น ต้นนี้น้อยเห็นบ่ครับผม นี่ครับผมทำการผ่าตาไว้คล้ายๆบอนสีเลยพี่น้อง วิธีนี้ผมลองทำเบิ่งแล้วได้ผลไหมพี่น้องก็เลยอยากมาแชร์ มาบอกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับผมอันนี้ผมยังบ่ทำการแยกออกมาเพราะว่า อยากมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเบิ่งครับผมนี่ครับ เพราะว่า เป็นวิธีที่ได้ผลครับผม ผ่าเอาบริเวณที่ ที่เพิ่นมีตาแล้วก็มาชำไว้ในทราย คล้ายๆบอนสีเด้อพี่น้องได้ผลครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการลื้อไหลเพิ่นแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะ ทำการลื้อ ต้นแม่ให้เบิ่งเลยครับมื้อนี้เพื่อได้ไหลเพิ่นกะจะมาปลูกมาชำไว้เนาะพี่น้องเดี๋ยวผมพาไป ลื้อเบิ่ง กระถางเพิ่นเบิ่งเพื่อมีไหลเนาะพี่น้อง มาผมจะทำการ ลื้อไข่ลื้อไหลภายในเบิ่งพี่น้องความกระถางของเราพี่น้องมื้อนี้ นี่คือ ผมทำการ จะมาลื้อสดๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะเผื่อมันมีครับบ่มีก็แล้วไปเนาะพี่น้อง นี่ครับดินมันแตกออกแล้วพี่น้องพี่น้องเมื่อกี้ อันนี้ปรากฏว่ารากเพิ่นอยากเน่าไหมพี่น้องโอ้ยบ่มีซ้ำเนาะต้นนี้ ยกมาเลยครับผม บ่มีครับผมพี่น้องต้นนี้ เดี๋ยวก็ปงดินใหม่พี่น้องนี่ครับ เงาเพิ่นเน่าพี่น้องก็เลยบ่มีหยัง บ่มีไหลบ่มีหยังเลยพี่น้องเอาบ่เป็นหยังครับผมเบื้องต้นนี้ครับผม เงาเพิ่นเนียนอยู่รู้สึกวัด วัดดวงเบิ่งดูครับผมว่าจะมีบ่ อันนี้คืออยากมาลื้อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ปกติแล้วผมก็จะ เอาไหลเพิ่น ไปชำเลยครับผม ที่ผมชำไว้นี่ก็คือมีแต่ไหลเพิ่นนี่ครับผมพี่น้อง ก็บ่รู้ว่ามันมีไข่บ่แต่ผมบ่เคยเห็นจากเทื่อไหมพี่น้อง มีแต่เอาไหลเพิ่นไป ชำไว้เลยพี่น้อง ผมจะลื้อเบิ่งก่อนครับผม รู้สึกว่า โอ้จะมีบ่น้อให้ผมมีพี่น้องได้เบิ่งบ่น้อวันนี้เนาะ ถ้าบ่มีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคนเบิ่งคนชมครับผม โอ้ปรากฏว่า บ่มีไหลเพิ่นเลยแม่พี่น้อง โอ้ยครับผม ผิดหวังเด้เนาะอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไหลเพิ่นเด้เนาะ นี่ครับ เงาเพิ่นอยากเน่าไหมพี่น้องก็บ่มีไหลเลยครับผม นี่ครับบ่มีเลยพี่น้อง มันก็เป็นไหลๆคล้ายๆกันครับพวกไอ้บอน ทั่วไปไหมพี่น้อง บ่มีครับผมพี่น้องปรากฏว่าบ่มีหยังเลยครับผมพี่น้องเงาเพิ่นเน่าไหมพี่น้องนี่ครับ ปกติก็ถ้ามีไหลมันก็จะแทงออกมาข้างๆรากจังซี่พี่น้อง เอาสรุปแล้วคือต้นนี้บ่มีเนาะพี่น้องก็คือเดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกแล้วพี่น้อง นี่ครับซุ้ม นี่ครับถ้าเป็นเป็นไหลก็ นี่ครับเดี๋ยวจะเบิ่งให้เบิ่งไหลเพิ่นครับผมนี่ครับต้นนี้เห็นแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลื้อเอามาให้เบิ่งครับผมเพราะว่าบางคนบางท่านก็ โอ้ยขาดซ้ำครับผมพี่น้อง นี่ครับผมเห็นบ่ครับไหลเพิ่นครับผม เอาเอาไหลนี้มาวางไว้มันก็งอกครับผมนี่ครับต้นนี้แหละครับผมรุดออกมาแล้วครับผม เห็นบ่ครับผมนี่ครับรุดออกมาแล้ว มันก็จะเกิดเรื่อยๆไหมผมอันนี้ อีกต้นนึงผมทำการผ่าไหลไว้ครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับผมนี่ครับ วิธีการแยกขยายพันธุ์ก็คือเอาเงาเพิ่นมาผ่าก็ได้พี่น้องผ่าตรงมีตาเพิ่นคล้ายๆบอนสีไหมพี่น้อง วิธีการนี่ก็ บางคนบางท่านก็อาจจะบ่รู้เนาะครับผมผมจะเผยแพร่ให้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ขยายพันธุ์ไว้ครับผมแล้วก็ ถ้ามันเติบใหญ่แล้วก็เฮาก็เอาไปโพสต์ขายในกลุ่ม พวก ไม้ประดับไม้ด่างก็ได้ครับผมไม้ด่างนอกกระแสก็ได้เนาะครับผมแล้วก็เป็นกลุ่มถุงเงินถุงทองก็มี คนอยู่ในกลุ่มค่อนข้างที่จะหลายพี่น้อง เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอตัวขออนุญาตไป ทำการปลูกต้นแม่เพิ่นแล้วพี่น้องนี่ครับผม ผมจะบ่ทำการผ่าเพิ่นดอกครับผมเพราะว่า จะให้เพิ่นเลี้ยงหัวเพิ่นไว้เนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่กำลังจะแทงยอดออกมาใหม่ครับผม นี่ครับ เอาเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ โปรดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผมถ้า มีไม้ตัวไหนที่เป็นกระแสหรือว่าคนนิยมครับผมผมก็จะ เอามาให้ชมเบิ่งเรื่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ